Today Navi ดวงรายวัน ดวงวันนี้ ดวงวันพรุ่งนี้ สวัสดีวันพุธ ที่ 4 สิงหาคม พุทธศักราช 2564 แรม 11 ค่ำเดือน 8 2 หนปีฉลู สีประจำวัน ได้แก่ สีเขียว สีมงคลเสริมสุขภาพแข็งแรงความปลอดภัยได้แก่ สีดำสีม่วงแก่ สีมงคลเสริมเกียรติยศชื่อเสียงอำนาจบารมีได้แก่ สีส้มสีแสด สีสิริมงคลเสริมสง่าราศีโชคลาภมีเสน่ห์ได้แก่ สีเทาสีม่วงอ่อน สีมงคลเสริมความมั่นคงเรื่องทรัพย์สินเงินทอง ได้แก่ สีฟ้าสีน้ำเงิน สีมงคลเสริมความขยันความรับผิดชอบความวิริยะอุตสาหะได้แก่ สีแดง สีมงคลเสริมเรื่องการอุปการะผู้ใหญ่รักเมตตาอุปถัมภ์ได้แก่ สีขาวสีเหลือง สีอัปมงคลหรือสีที่ควรหลีกเลี่ยงได้แก่ สีชมพู ทิศสิริมงคล ทิศตะวันตกเฉียงเหนือ ทิศอัปมงคล ทิศตะวันออกเฉียงใต้ เวลามงคลสำหรับทำกิจการใหม่ๆ ได้แก่ 9:31 น.ถึง 10:30 น.และ 17:01 น.ถึง 18 น.เคล็ดลับมงคล ดวงดาวสำคัญวันนี้ มีดังนี้ วันนี้เป็นวันโลกาวินาศ วันไม่เป็นมงคลเกิดหายนะความวุ่นวาย ตัดเล็บวันนี้จะพ้นภัย นุ่งผ้าใหม่วันนี้จะมีความสุข ห้ามแต่งงานวันนี้คำแนะนำประจำวัน วันนี้อาจเกิดความลังเลในการตัดสินใจเรื่องสำคัญบางอย่าง เลือกไม่ถูกอันโน้นก็ดี อันนี้ก็ใช่ เพราะมองสถานการณ์ไม่ออก อ่านเกมไม่ขาด บางอย่างเป็นเรื่องใหม่ที่คุณยังไม่มีประสบการณ์ ให้พยายามสงบสติอารมณ์ให้ดีก่อน อย่ารีบร้อนใจร้อนตัดสินใจ หรือรีบด่วนลงมือทำอะไร เดี๋ยวยิ่งไปวุ่นวายกันใหญ่ ตั้งสติดีๆใช้ความรู้ความสามารถที่มี ค่อยๆคิดค่อยๆแก้ ทุกอย่างมีทางออกหรือตัวเลือกที่ดีที่สุดเสมอ เรื่องสุขภาพ ฝนตกหนักอากาศเปลี่ยนแปลงทุกวัน จึงต้องระวังรักษาสุขภาพให้ดี เพราะคุณมีโอกาสที่จะแพ้อากาศคัดจมูก หายใจไม่สะดวก หากเป็นภูมิแพ้อยู่แล้ว ระวังอาการจะกำเริบ เคล็ดมงคลทำบุญเสริมดวงวันนี้ สร้างศาลาปฏิบัติธรรม สร้างหนังสือธรรมะ บริจาคหนังสือให้ผู้ด้อยโอกาส บริจาคทุนการศึกษาให้ผู้ยากไร้ บริจาคคนพิการทางหูโรงเรียนสอนคนหูหนวก ควรไหว้พระประจำวัน ที่เป็นสิริมงคลและเสริมดวงชะตาคือ พระพุทธรูปปางอุ้มบาท คาถาสวดบูชาพระประจำวันพุธ ชื่อคาถาพระนารายณ์เคลื่อนสมุทร ท่องว่า ปีสามระโลปุสัตพุทธ สวด17 จบ จะทำให้เกิดสิริมงคลและเกิดโชคลาภแก่คุณ ตัวเลขมงคลประจำวันนี้ คือ เลข 1 เลข 2 เลข 6 และเลข 9 คติประจำวัน ยิ้มเข้าไว้กำลังใจจะตามมา ฝากติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ช่องอาจารย์เน NaviforSuccess ด้วยนะคะ